ฮัลโหล ครัวปึงปังครับผมวันนี้ผมมาจิกบุตรตามที่เพื่อนๆเขาบอกว่าร้านเนี้ยอาหารอร่อยสุดยอดจริงๆตอนนี้ผมก็เลยมาอยู่ที่ร้านเรือแลเลครับผมอ่าวบางตะบูนเอางี้ดีกว่าตามผมไปชิมเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะมาชิมแต่ละเมนูเลยของร้านนี้เลยดีกว่านะเมนูอันแรกเลยดีกว่าถ้าฉันจะเดาแน่นอนเลยเป็นแกงป่าแน่ๆเลยเป็นแกงป่าอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวหาดูก่อนเอากุ้งอ่าแน่นอน อืมโอ้รสชาติของแกงป่านะมันถึงเครื่องจริงๆเลยนะเดี๋ยวผมขอชิมเนื้อกุ้งก่อน ความสดของกุ้งเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงเลยผมกินแล้วผมยอมรับว่าใช้ได้เลยที่แกงป่าเนี่ยถึงเครื่อง บางทีผมอะนะไปกินเจ้าอื่นเนี่ย ยังไม่ถึงเครื่องเท่านี้เลยรสชาติมันยังอ่อนไปอันนี้แกงป่าเขาส่วนมากจะใช้เป็นพริกแดงที่นี่ใช้พริกแดงแต่บางที่แถวชลบุรีพัทยาเนี่ยผมก็เคยกินแกงป่านะแต่มันเป็นแกงป่าสีเขียวแต่รสชาติก็ไม่ไม่ก็หนีกันเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าผมชิมตรงนี้ผมว่ารสชาตินี่เข้มข้นมากเลย เดี๋ยวเมนูต่อไปดีกว่าอันนี้มันจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นไข่ลูกเขยนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นไข่ดาวไข่ลูกเขยเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ไข่แดงเนี่ยมันสุกแล้วมันแข็งอยู่แล้วแต่นี้เป็นไข่ดาวเนี่ยไข่แดงเนี่ยมันไม่สุกเต็มที่หรอกบางทีมันก็เป็นยางมะตูมแต่รสชาติของซอสเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับไข่ลูกเขยหรือเปล่าเลยเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองชิมดูซอสก่อน โอ้ย รสชาติมันอะนะเหมือนซอสไข่ลูกเขยเป๊ะเลยแต่เปลี่ยนจากไข่ลูกเขยมาเป็นไข่ดาวเพราะไข่ลูกเขยเนี่ยเขาไปต้มไข่แดงสุกบางคนเขาไม่ชอบถ้าเป็นไข่ดาวเนี่ยเออลูกค้าเขายังสามารถเออขอไข่แดงสุกน้อยสุกมากเป็นยางมะตูมอะไรเนี่ยแสดงว่าผมคิดว่าร้านเนี่ยเขาก็ create เมนูเพื่อเอาใจลูกค้าคนรักกินไข่ประเภทไหนแต่ละประเภทความสุกของแต่ละประเภทของไข่เมนูต่อไปเนี่ยผมเดาแน่นอนแกงคั่วมันเป็นแกงคั่วปูด้วยตะด้วย
นั่นใบอะไรอะคะเชฟ
เออตอนนี้ปกติแกงคั่วเขาใส่ใบชะพลูใบเออชะอมอะไรนะแต่เนี่ยมันเป็นใบชะครามผมรู้เลยที่เนี่ยติดทะเลใกล้ทะเลเขามีน้ำก่อยเยอะไอใบชะครามเนี่ยมันจะอยู่น้ำก่อยใบชะครามเนี่ยจริงๆมันเป็นวัชพืชตอนหลังอ่ะภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเนี่ยเอาวัชพืชคือใบชะครามเนี่ยเอามากินแต่เวลาต้มเนี่ยมันต้องมีเทคนิคการต้มเนี่ยเวลาเราต้มเนี่ยเราต้องต้มน้ำทิ้งไปหน่อยนึงต้มทิ้งไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบชะครามเนี่ยมันอยู่ในน้ำก่อยมันจะมีรสชาติที่เค็มนะใบชะครามเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันทำได้หลายเมนูหลายรูปแบบนะอย่างวันนี้ที่ร้านเขาเอามาทำเป็นแกงคั่วเดี๋ยวลองชิมดูกันว่าเด็ดจริงอย่างที่เพื่อนเขาบอกที่ผมมาเนี่ยถ้าเพื่อนไม่บอกเนี่ยผมก็ไม่มาหรอก <laughs> ผมก็มาตามเพื่อนนี่แหละจิกบุตรตามเพื่อนนี่แหละนะ อืม รสชาตินี่ใช้ได้เลยเพราะปกติใบชะครามเนี่ยโอ้มันจะเค็มแต่เนี่ยมันออกเค็มอ่อนๆเลยแทบจะไม่รู้สึกว่าเค็มเลยนะแสดงว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะรสชาตินี่จัดมากเลยนะ แต่กินอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันต้องกินกับข้าว อืมใช้ได้เลยอันนี้อะไรอ่ะ ปลาดุกทะเลร้านนี้อยู่ติดทะเลเนี่ยเขาคงไม่เอาปลาดุกน้ำจืดมาหรอกสังเกตจากเนื้อเขาเห็นไหมเนื้อปลาดุกถ้าน้ำจืดเนี่ยมันจะออกนิ่มๆขาวกว่านี้แล้วก็มันจะมันจะไม่เป็นรอยมันจะแบบเนื้อมันจะนุ่มปุยๆหน่อยนะอันนี้มันเนื้อเป็นชั้นๆเลยนะแล้วหนังมันก็จะหนาอันนี้ผัดชาคิดว่าต้องผัดชาหรอ ปลาดุกผัดชาเนี่ยอร่อยมากเลยรสชาติเนี่ยแซ่บเลยเขาเอาไข่ปลาดุกทะเลเนี่ย มาโรยหน้าด้วยนะ อร่อยดีเดี๋ยวกินดูไข่ปลาดุกทะเลเนี่ยไข่มันนะหายากนะน้อยร้านมักที่จะเอาไข่ปลาดุกเนี่ยมาโรยอาหารร้อยร้านผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะ มันจะเหนียวแบบกรึบๆหนึบๆอ่ะนะอร่อยดีผมไม่เคยเจอไข่ปลาดุกทะเลมาก่อนส่วนมากผมกินเนี่ยกินแต่เนื้อมันอย่างเดียวแต่รสชาติเนี่ยมันได้ทั้งข่าตะไคร้สมุนไพรที่มันได้มันกินแบบ แตะจมูกเลยนะเนี่ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยเดี๋ยวจะลองดูเมนูสุดท้ายก่อนว่าเป็นไงอันนี้คิดว่ายำทะเลแน่นอนนะจริงๆแล้วอ่ะบางตะบูนเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยที่ขึ้นชื่ออาหารทะเลของเขาก็คือหอยแครงนะคนที่อยู่ริมน้ำริมทะเลเนี่ยส่วนมากเขาจะเลี้ยงหอยแครงเนี่ยเราสังเกตได้เนี่ยเขาจะมีกระเตงอยู่กลางน้ำเต็มเลยกระเตงนี่เขาไว้มาเฝ้าหอยเนี่ยเขาจะเลี้ยงเต็มเลยเนี่ย เพราะว่าถ้ามาที่นี่มาที่เพชรบุรีเนี่ยถ้าไม่กินหอยแครงเนี่ยเหมือนเหมือนว่าเรามาไม่ถึงมาเลยนะแต่ว่าเราพูดแล้วเรายังไม่ได้ชิมรสชาติของการยำของเขาเลยนะเดี๋ยวลองชิมรสชาติ รสชาติของน้ำยำนี่ถือว่าใช้ได้นะตะกี้ผมกินปลาหมึกเข้าไปนะโอ้ยสดจริงๆเลยนะปลาหมึกสดเนี่ยผมเคยกินมาหลายที่ถ้าไม่สดเนี่ยผมจะกินออกเพราะว่าผมอ่ะคนหนึ่งอ่ะที่ชอบกินปลาหมึกมากที่สุดเลยนะผมสามารถกินปลาหมึกได้ทุกมื้อเลยเพื่อนไปเที่ยวทะเลเนี่ยผมจะฝากเพื่อนซื้อปลาหมึกสดๆมาเลยนะเป็นๆเลยนะแล้วก็หั่นหั่นหั่นแต่ว่าห้ามโดนน้ำประปาเลยนะจะแช่น้ำทะเลมาหรือล้างน้ำทะเลมาห้ามโดนน้ำประปานะเก็บเป็นถุงๆๆๆๆๆเก็บไว้ที่บ้านกินแม้กระทั่งนะเราทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเอามาลวกมาต้มนะเราใส่ปลาหมึกนี่นะโอ้โหหวานมากเลยนะถ้าเราไปล้างน้ำประปาที่บ้านนะแล้วก็มามาแช่แข็งแล้วมากินนะรสชาติมันเปลี่ยนไปเลยมันไม่ธรรมชาติผมกินจนแบบคอเลสเตอรอลถามหาเลยนะโอ้ยรสชาติใช้ได้นะอาศัยความที่เป็นน้ำยำรสชาติมันได้เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกับความสดของซีฟู้ดเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยนะผมไม่เสียเวลาเลยที่มาจิกหมุดที่นี่ตามที่เพื่อนบอกว่าอร่อยสุดยอดจริงๆเนี่ยคุ้มแล้วที่ผมมาจิกหมุดอยู่ที่นี่ที่ร้านเรือแลเล สุดยอดจริงๆเลยครับสมกับที่ผมมาจิกหมุดความอร่อยที่นี่ครับผมผมขอมอบข้าวตาไก่แจ้ให้กับร้านเรือแลเลครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครัวปึงปังด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย